วาเลนไทน์นี้คนโสดอย่างเราทำอะไรบ้าง
โอ้
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์หนูเดี๋ยวไปทำอะไรอะหนูถ่ายรายการอะ
เอาแบบดาด้า
พูดได้เหรอคะ
ทำงานไงก็ทำงานไง กล้องเนี้ยนะ
<laughs> ทำงานทำตัวสด ค่ะพร้อมไหมคะ
เอาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะถามว่าวาเลนไทน์นี้ยิปโซทำอะไรยิปโซทำงานค่ะ ใช่ถ่ายรายการ
ถ้าเรามีแฟนเราจะพาแฟนทำอะไรไม่รู้ตัว
ถ้ามีแฟน โหเป็นเรื่องที่ยากจังเลยอ่ะเขาไม่เคยต้องคิดเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะถ้ามีแฟนก็คงช่วงกลางวันนะคะถ้าเกิดไม่มีงานก็คงแบบว่าหาเวลาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็คงมีระบบระเบียบของการให้ของขวัญกันตามธรรมเนียมไปแล้วก็ตอนเย็นก็ บังคับให้เขาซื้อพ่อแม่ไปให้เอ้ยไม่ใช่บังคับให้เขาซื้อดอกไม้ไปให้พ่อแม่ตัวเองค่ะ
อืม
ถือเป็นการขูดรีดค่ะ
<laughs>
ไหนๆก็วันวาเลนไทน์แล้วช่วยให้คนอื่นด้วย
เออ
ค่ะ
ถามถึงวาเลนไทน์ที่แบบซี้ดที่สุดสำหรับเราเป็นยังไงครับช่วงหลัง
อะไรนะคะ
วาเลนไทน์ที่ซี้ดที่สุดของเราซี้ดสุดๆเลย
ซีดสุดๆเหรอคะ วาเลนไทน์ที่ซีดสุดๆคง ยังไม่เคยเจอวาเลนไทน์ที่ซีดสุดๆเลยค่ะใช่ค่ะ
เป็นวาเลนไทน์สุดของเราเลย
ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่มีคู่บ้างวาเลนไทน์
ก็ อยากฝากอะไรถึงคนที่มีคู่มีแฟนมีภรรยามีสามี <laughs> ก็ พูดได้ใช่ไหมคะก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ประคับประคองไปให้ดีๆค่ะก็ความรักที่ดีเป็นอะไรที่หายากก็ยังไงแต่ว่าความรักที่ดีไม่ใช่เรื่องฟลุกอะค่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนทั้งคู่ยังไงก็ขอให้ลงทุนกันอย่างมีความสุข ใช่ค่ะอดทนกันเยอะๆนะคะใช่ค่ะ